สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาให้ดูตัวประคองกันแตกนะแบบเป็น paper นะ ก็คือเคยทำคลิปไปแล้วแหละ ก็คือให้ ใส่แล้วมันเป็นพอดีเงี้ย มันจะใส่ได้แค่ด้านเดียวนะ ด้านนี้ใส่ไม่ได้นะ เห็นไหม มันไม่ลงนะ จะใส่ได้แค่ด้านนี้ด้านเดียว มันคือทางของมันอะใส่ผิดทางมันจะใช้ไม่ได้นะครับ แต่ทีนี้มีเพื่อนๆถามมาว่า เอาพี่ของผมมันแตก ตรงนี้มันแตกไปแล้วอะทำไง ไม่มีปัญหาครับ นี่มาดูกัน อันนี้เป็นแข้งลูกค้านะครับ ตัวนี้แตกมาแล้วครับ ใส่ไม่ได้ครับทำไงดีครับ ใส่ไม่ได้ครับ มีขายครับ เป็นตัว ใส่ที่มันแตกไปแล้วนะครับ แล้วประคองได้ไหมเดี๋ยวมาดูกันเดี๋ยวทำให้ดูนี่ ใส่เข้าไปนะครับ ใส่น็อตเข้าไปปึ๊บปึ๊บนะครับ ไขน็อตเข้าไปนะครับ ประมาณนี้นะครับ ไอ้ที่มันแตกแล้วเป็นไงครับ ก็ใส่ได้ครับนี่ครับเป็นไง ใส่เฟืองสตาร์ทได้เหมือนเดิมนะครับ ใส่ตัว ประคองกันแตกได้เหมือนเดิม ประมาณนี้เป็นไง นี่นะครับ มีบูทรองให้ ใส่น็อตได้เหมือนเดิมนะครับ นี่ครับ มีบูทรองให้ใส่น็อตได้เหมือนเดิมนี่ครับ ใช้งานได้เหมือนเดิมเนียนกิ๊บเป็นไงเป็นไง แตกแล้วก็ไม่ต้องกลัว ประคองได้เหมือนเดิมนะครับ สนใจกดสั่งซื้อมาเลยวัยรุ่น
เกียร์1 2 3ไม่เท่าไหร่ แต่ถ้าเกียร์สี่เมื่อไหร่ท้ายรถเมล์หาฟู